นะครับ ทุกสำนักวิจัยทั่วโลก กรุงเทพจมทะเล1,000,000%เรากำลังทำอะไรกันอยู่ครับ วันนี้อยุธยาน้ำก็ท่วมไหลมาไม่ได้ก็เพราะมันออกทะเลไม่ได้น้ำทะเลหนุน ปัญหาจุดตายของกรุงเทพก็คือน้ำท่วม และน้ำทะเลหนุน ฝนตกมาน้ำก็ระบายไม่ได้เพราะว่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามันสูง สูบขึ้นไปมันก็ทะลักเข้ามาอีก ไม่เคยมีใครบอกจะแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จ พรรคไทยก้าวใหม่นะครับท่านเห็นผมต่อสู้มาทั้งชีวิต วันนี้ พาสส33 เขตในกรุงเทพ อาสาครับ หยุดน้ำท่วมซ้ำซาก แก้ครั้งเดียวจบ แก้ครั้งเดียวจบคืออะไรครับ เรารู้ทั้งรู้อยู่กรุงเทพตายเพราะน้ำทะเลหนุน ต้องทำระบบประตูเปิดปิดป้องกันน้ำทะเลหนุนครับ ต้องใช้เวลาต้องใช้จำนวนสสที่มากพอในการที่ออกกฎหมาย ดังนั้นท่านอยู่ที่เขตไหน น้ำท่วม ตายจริงครับ ยิ่งกว่าหาดใหญ่เพราะน้ำทะเลมาแล้วไม่กลับไปครับ และโดยเฉพาะที่นี่เขตบางพลัด น้ำท่วมหนักทุกปีเพราะเดี๋ยวก็เจอน้ำเหนือมาจากอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีน้ำทะเลหนุนก็มาประสานอีกตายหมดครับ ขอเถอะครับสนับสนุนพรรคไทยก้าวใหม่ ให้เราได้หยุดน้ำท่วมซ้ำซากแก้ปัญหาที่ต้นตอจริงๆ แก้ครั้งเดียวจบไม่เช่นนั้นท่านเห็นกระสอบทราย กระสอบทรายซื้อไปก็ เดี๋ยวก็มีปัญหาคอร์รัปชันอีกนะครับและมันไม่เคยแก้ได้จริงจัง วันนี้ เป็นจุดเปลี่ยนครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนของคนกรุงเทพ เลือกสสพรรคไทยก้าวใหม่นะครับนโยบายเด็ดแรกก็คือเราจะแก้ปัญหาน้ำท่วมจริงจังอยู่ที่ต้นตอ แต่เราต้องมีสสมากพอครับในการออกกฎหมายไปทำโครงสร้างพื้นฐานป้องกันน้ำทะเลหนุนอยุธยาเขาก็จะไม่ท่วมด้วยกรุงเทพ ก็จะไม่จมทะเลครับ ปัจจุบันนะครับเมืองที่ใหญ่กว่ากรุงเทพ มีประชากรมากกรุงเทพ ญี่ปุ่นมี40ล้านคนกรุงเทพมีแค่10โตเกียวโยโกฮาม่าเนี่ยมี40เกาหลีใต้กรุงโซลก็เคยรถติดมาก่อน รถเขาก็เยอะเพราะเขาสร้างรถเอง คำถามคือทำไมกรุงโตเกียว กรุงโซลรถไม่ติดทั้งกรุงเทพ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้ระบบ AI คอมพิวเตอร์ มาเปิดปิดสัญญาณจราจรกันหมดแล้วครับ ของเรายังใช้คนเปิดปิดกันอยู่ วันนี้นะครับตำรวจมาคนหนึ่งก็เปิดปิดแบบนี้มันก็ติดตรงนั้นพรุ่งนี้คนมาก็เปิดปิดแบบนี้ติดตรงนู้น วันนี้โลกไม่เป็นอย่างนี้แล้วครับ วันนี้โลกยุคดิจิตอลยุค AI สนับสนุนสสพรรคไทยก้าวใหม่นะครับเราจะผลักดันให้ระบบการจราจร เป็นระบบอัตโนมัติจริงๆ ทั้งปลอดภัย รถก็ไม่ติด สามารถจัดการเวลาในการเดินทางได้สะดวก ท่านไปส่งลูกหลานท่าน ท่านก็ประมาณเวลาได้ ท่านจะออกจากบ้านกี่โมง ท่านก็รู้ว่าถึงกี่โมง รถไม่ติดเท่าเดิม เช่นเดียวกันครับพรรคไทยก้าวใหม่จะผลักดันเรื่องขนส่งสาธารณะ รถไฟฟ้า รถเมล์ต้องเป็นรถเมล์คุณภาพเรือ เพราะพี่น้องฝั่งธน นะครับ ต้องใช้ทั้งรถไฟฟ้า ซึ่งวันนี้ก็ยังไม่ทั่วถึง รถเมล์สำคัญที่สุดสำหรับกรุงเทพ ยังไม่ได้รับการดูแล และเรือเช่นเดียวกันนะครับ ต้องสะดวกปลอดภัยดูเวลาได้ ตรงนี้แหละครับเป็นความถนัด ของทีมพรรคไทยก้าวใหม่สนับสนุนสสพรรคไทยก้าวใหม่นะครับ ทั้งฝั่งธนฝั่งพระนคร รถจะติดน้อยลงและย้ำ หยุดน้ำท่วมซ้ำซาก ครั้งนี้ สำคัญนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านยังเลือกแบบเดิมแบบเก่า น้ำมันก็ท่วม ประเทศก็ถดถอย มาเลือกพรรคไทยก้าวใหม่นะครับ ดูคนใหม่คนมืออาชีพ เอามาแก้ปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่เอามาหาเสียงนะครับ สนับสนุนพรรคไทยก้าวใหม่เบอร์ 49 และเขตท่านไปดูเลยครับว่าสสเขต ที่เขาโลโก้ เป็นลูกศรเนี่ยสีเหลืองเลมอนเบอร์อะไร กาทั้ง เขตทั้งคนแล้วก็ทั้งพรรคด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังครับ